เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม okamiJ แล้วก็รายการของเรานะ AzurLane Guide by okamiJ นั่นเองวู้ฮู้นะ บอกเลยว่าบางทีเกมมันก็จะ นิดนึงนะไม่เป็นไรนะให้อภัยได้นะ skin ใหม่สวยทุก skin เลยนะไกด์นี้นะครับก็จะมาแนะนำมือใหม่ วิธีการประหยัดน้ำมันแบบพื้นฐานนะครับทุกคนใครที่เพิ่งเล่นใหม่นี่ก็จะได้รู้กันไปเลยว่าเราควรประหยัดน้ำมันนะน้ำมันเป็นทรัพยากรของโลกที่แบบว่าใช้แล้วหมดไปนะไปใหญ่ละนะฮะเวลแรกๆเนี่ยมันได้มายากนะครับผมเราก็ต้องประหยัดกันหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้ใช้แบบคุ้มค่าเนาะ ประมาณนั้นนะเดี๋ยวออกทะเลไปไกลก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับวิธีประหยัดน้ำมันผมก็จะแบ่งเป็น2แบบนะแบบแรกก็จะเป็นแบบไปเก็บ quest นะครับไปเปิดด่านนะครับแล้วก็ไปเก็บกิจกรรมนั่นเองนะเราก็จะไปแบบแรกกันเลยนะวิธีการของผมเนี่ยจะเป็นการลดจำนวนตัวใน formation ของเรานะในการจัดทีมนั่นแหละนะจาก6ตัวก็จะเหลือแบบว่า2ตัว3ตัว4ตัวเพิ่มค่อยๆเพิ่มตัวตามระดับความยากของด่านไปเรื่อยๆนะเราไม่ควรใส่หมดครับทุกคนถ้าใส่แบบเต็มทั้งทีม full team ไปด่านที่ศัตรูเลเวลต่ำๆเนี่ยมันก็เปลืองเกินไปนะฮะอ่ะยกตัวอย่างเอาละเราไปลองดูด่านกิจกรรมกันดีกว่านะ โอเคไปนี่ก็จะเป็นด่านกิจกรรมด่านแรกเลยครับทุกคนเริ่มจาก A1 A2 A3 นะถัดไปก็จะเป็นB ละ1 2 3ถัดไปเรื่อยๆนะแล้วก็เป็น hard เนาะ ผมเล่นถึงแค่นี้เองนะเพราะว่า comp ผมยังไม่ได้เก่งมากนะ ทีมผมไม่ได้เก่งมาก เราไปดูที่ A1 กันเลยนะ A1 เนี่ยผมจะ ใช้ ตัวละครแค่นี้ครับทุกคน เป็นการประหยัดน้ำมันเพราะว่าใส่ไปแถวหน้า1แถวหลัง1ก็เพียงพอแล้วนะทุกคนเราก็แบ่งตี้เคลียร์นะตี้ข้างล่างนี้แล้วก็ตี้บอสก็ข้างบนนะโดยผมก็มีไอเดียนะตัวตี้บอสก่อนเนาะตัวตี้บอสตัวนี้สามารถแบกได้เลยนะครับแล้วก็ผมไม่อยากเสียน้ำมันเยอะก็ใส่ตัวระดับสีขาวมานะครับมันก็จะใช้น้ำมันน้อยผมไม่ได้ limit break ด้วยเดี๋ยวพาไปดูนะมันจะประหยัดน้ำมันมากๆแล้วก็ตี้2ก็จะเป็นทีม3เนาะของผมอ่ะใช้ตัวนี้มาเคลียร์นะครับแล้วก็ที่จริงแถวหลังอ่ะเราอาจจะทำเหมือนกันก็ได้หาตัวขาวมาแต่ผมอยากเวลโมนาดนะครับก็เอาโมนาดมาใส่นะมันจะเปลืองน้ำมันนิดนึงนะเดี๋ยว ผมพาไปดูว่ามันเปลืองแค่ไหนนะ อันนี้ตี้เคลียร์นะครับทุกคนตี้เคลียร์ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใส่โมนาดไปเราใส่ตัวระดับสีขาวเหมือนน้องเมื่อกี้เลยนะ นี่อ่านว่าบูกัสหรือเปล่านะผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะตรงนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนผมได้ทำการใส่น้องตัวสีขาวอะ limit break 4ดาวไปนะครับมันเลยกินน้ำมันเยอะเนาะกินน้ำมันไป20เลยนะที่จริงแล้วมันจะกิน15นะครับตามรูปเลยนะครับ ต่อการต่อสู้1ครั้งนะครับเราจะประหยัดน้ำมันได้เยอะเลยแต่ว่าผมอยากเวลโมนาดนะกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็ตี้เคลียร์บอสนี่ก็15เองนะครับโอ้โหไม่เยอะเลยเนาะ ตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่ครับแล้วก็ตัวนี้มันเปลืองน้ำมันไม่เยอะดูก่อนนี่เปลืองแค่3เองนะทุกคน ประมาณนั้นถ้าใครอยากเน้นเก็บกิจกรรมไม่พาตัวอื่นไปเวลก็ประมาณนี้นะทำแบบนี้ก็ได้ไปลองลุยด่านกันนะ โอเค test ลุยด่านให้ดูนะ ตั้งค่าก่อน ที่ข้างบนตีบอส เราจะได้อันนี้ส่งฟรีจากเรือดำน้ำด้วยนะเรือดำน้ำไม่เสียค่าคอร์สในการเล่นเนาะ แล้วเราก็ปล่อย auto ไปตามสบายเลยนั่นเองนะครับสบายนะ อันนี้ showcase เก็บกิจกรรมเนาะ ประหยัดน้ำมันสุดๆนะฮะ บอสปรากฏตัวครับไปแล้วครับตีบอสเรา บอกเลยว่าชิวๆนะสามารถเคลียร์ได้ภายในกี่วิมาดูกัน30วิได้ไหม เอ้ยนิดเดียว29วินะฮะ ประมาณนี้นะประมาณนี้ เนี่ยก็เรียบร้อยไปสำหรับ เก็บกิจกรรมเนาะก็ด่าน A2 A3 นี่ก็ผมก็ใช้เหมือนกันนะฮะใช้เหมือนกันเลย ไปดู อีกระดับหนึ่งนะครับมา B1 นะ B1 ผมก็ใช้เหมือนกันเลยนะทุกคน ไม่เชื่อลองไปดูกันนะฮะ เดี๋ยวตั้งก่อนตีบอสข้างบน มันชอบ ยกเลิกตลอดเลย นี่บอสปรากฏตัวแล้วนะครับสำหรับ B1 บอกเลยว่ามากระดองของเราเนี่ยชิวๆเลยนะ ทำสถิติเบิร์ดเดอร์ไปเอ่ย29วินะ รอบนี้น่าจะหนาอยู่ ไม่เป็นไรยิงชิวๆนะ เอ้ยอีกนิดนึง ทำสถิติ30วิทุกคน <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ B1 นะจัดทีมให้ไหวกับการเคลียร์นะครับจะได้ประหยัดน้ำมันเนาะถ้าสมมุติเป็นด่าน hard นะทุกคนด่าน hard D1 นะผมไม่ไหวนะของผมไม่ไหวผมก็จะจัดเป็น full team แบบนี้ไปเนาะประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการยกตัวอย่างไปเก็บกิจกรรมกันเนาะก็เรียบร้อยสำหรับการยกตัวอย่างการเก็บแบบกิจกรรมไปนะทุกคนมาดูเอาล่ะมาดูทีมแบบไปเก็บเลเวลบ้างนะครับไปเก็บเลเวลในที่นี้ก็จะเป็นเก็บเลเวลสักหนึ่งตัวนะครับแบบว่าเราเพิ่งได้ตัวแบกมาใหม่นะเดี๋ยวยกตัวอย่าง เดี๋ยวหาก่อน แนวหน้าก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะทุกคน คาซินนะคาซินแล้วก็ ดาวเนสนะครับ สองตัวเนี้ยจะใช้น้ำมันแค่ตัวละ1เองนะทุกคนดูไม่ผิดนะนี่ขวาบนนะฮะ ใช้2เองนะ2ตัวประหยัดมากๆเลยนะครับเราก็จะหาตัวไปเก็บเลเวลในการเก็บเลเวลในที่นี้เนี่ยผมจะแนะนำเป็นการเก็บเลเวลประมาณเลเวล1ถึง50แล้วกันนะประมาณนี้นะใครจะเวลเยอะกว่านี้ก็ได้นะ เราก็ลองไปแบบว่าคำนวณกันดูเนาะเอาเป็นสมมติว่าผมจะเวลเอเรบัสนะฮะ เอา2ตัวนี้ไปพาเวลเอเรบัสนั่นเองเนาะเราก็ใส่แผงหลังไปนะถ้าเป็นแผงหน้าเราก็แนะนำตัวแบกตัวข้างหลังก็เป็นโบกัสหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจชื่อจริงๆนะ ผิดอ่านถูกต้องขออภัยนะ ดึงมาเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันมันอยู่ทีมอื่นนะ เอาตัวนี้ออกเนาะ ไง ประมาณนี้แค่นี้ก็ใช้แค่คอส5นะครับคอส5เองเนาะก็อยากเอาแผงหน้าไปเวลก็หาตัว ยกตัวอย่างตัวเลเวล1ไปเวลเนาะแล้วก็หาตัวเวลไป ตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้ออกภารกิจไป ตัวนี้แล้วกันนะปริ้นนะแบบนี้นะมันก็จะประหยัดน้ำมันแล้วก็พาตัว น้องไปเวลได้ด้วยนะแล้วก็ตัวพาเวลนะตัวพี่เลี้ยงของเราเนี่ยผมก็จะทำเลเวลให้ตัน70เลยนะแล้วก็ enhance ให้หมดเนาะ retrofit เราไม่ต้องรีอันสุดท้ายก็ได้นะผมยังไม่ได้รีนะตอนนี้ผมยังไม่ได้รีเราก็จะเพิ่มความเก่งในการเอาวัตถุดิบไป retrofit นั่นเองเนาะแต่ว่าผมยังไม่รีนะเพราะว่าผมยังใช้วัตถุดิบพวกนี้อยู่นั่นเองทุกคนก็ต้นๆก็เอาเวลตัน70ก็พอแล้วนะ อย่า limit break ด้วยนะถ้า limit break นี่เปลืองน้ำมันนะทุกคน เนี่ย
逆に少し
สมมติว่าเรา limit break ไปจะใช้จาก1เป็น3นั่นเอง เราไม่ต้อง limit break นะ ประมาณนั้นนะก็ด่านที่แนะนำนะเดี๋ยวผมเอากลับคืนก่อน
笑わない？
ทำเหมือนจะไปเวลจริงๆนะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเลเวล70นะไม่ต้องไปปั้นมาเวล70เดี๋ยวผมเอาออกให้ดูด้วย เรามีตัวเวล70ไงไปดูให้เห็นชัดๆกันเลยนะ ผมมี เลเวล1อยู่ไหมเนาะ มีตัวหนึ่งเลเวล1นะฮะ และอีกตัวล่ะ อีกตัวผมไม่มีอ่ะเอาตัวนี้ไปแทนก็ได้ตัวนี้ก็ใช้1นะฮะ อีกตัวเป็นตัวนี้แล้วกันนะคิดว่าเป็น เนี่ยเราก็หาตัวแบกแบบนี้มานะแล้วก็เก็บเลเวลของเอเลบัสใช่ไหมเนี่ยประมาณนี้นะของก็ ยังไม่ใส่แล้วกันนะแบบของสตาร์ทแบบนี้นะทุกคนมีของก็ใส่กันด้วยนะฮะ ก็จะ ไป test ด่านแรกเลยมาดูว่าเวลไหวไม่ไหวนะ นี่เลยนะ ไป test กันครับเลือกทีมก่อน เราทำทีม6ไว้นะเลเวล1หมดเลยนะทุกคนไปลุย เราก็ผ่านด่านมาแล้วเนาะ auto ได้อะมาดูว่าไหวไม่ไหวนะแบบใส่ของ แบบเริ่มต้นเลยเนาะ
みんないけー！こいつらに目に
นี่ชิวๆครับทุกคนชิวๆเลยนะเนี่ยใครจะทำที่เก็บเวลเผื่อเราเล่นไปไกลแล้วนะครับแล้วเพิ่งได้ตัวใหม่มาเราอยากจะเก็บเลเวลน้องเนาะเราก็ทำแบบนี้นะมันประหยัดน้ำมันดีนะทุกคน
雑魚ども。
เอาละมาถึงบอสครับอย่างรวดเร็วว่องไวนะทุกคน แล้วก็มาดูกันว่าเราจะได้ EXP กันเท่าไหร่ด้วยเนาะ เรียบร้อยฮะบอสมาฮะ โดนเอลิบัสออก skill โดนไป200ฮะ ว่ายังไง ตอร์ปิโดไม่โดนโดนหนึ่งนัด ระเบิดบึ้ม เอลิบัสเพิ่งจะสาด skill infinite
グリッドレイ
เรียบร้อยฮะได้ตัวขาวมา นี่ MVP เอ้าไวเกิน ไม่ทันดูครับทุกคน สงสัยผมไปตั้งค่า auto อะไรไว้สักอย่างมันไปไวมากเหตุการณ์เกิดขึ้นไป เราก็ได้ของแค่นี้นะนี่ขึ้นมาเลเวล3นะจากเลเวล1นะทุกคนประมาณนี้นะเอามาเก็บเลเวลเนาะ cost ก็เสียน้อยด้วยนะครับน้ำมัน แล้วก็แนะนำอีก ตีดหนึ่งนะครับ นี่เราฟาร์มถ้าสมมุติว่าเราฟาร์มเลเวลแบบพอไหวนะเลเวลเท่ามอนเนาะแล้วก็ขยับฟาร์มมาเรื่อยๆจนสุดท้ายมาฟาร์มด่าน 1-4 ครับผมว่าคุ้มนะทุกคนมันจะมีโอกาสได้ตัวสีฟ้าด้วยเราก็ไม่ได้ใช้ก็เอาไปย่อยนั่นเองนะฮะไปย่อยเพื่อแลกเหรียญ medal นะครับเอาไปแลกของนั่นเองในร้านค้าเนาะแล้วก็จะมีอุปกรณ์แบบระดับต้นๆให้เราเก็บนะเป็นพวกปืนพวกอุปกรณ์เสริมเนาะใช้ได้นะฮะเนี่ยผมฟาร์มแบบนี้ประมาณเลเวล1ไปจนถึง50กว่าแล้วแต่พอใจของตัวเองนี่แหละนะฮะแล้วก็ไปฟาร์มในไซเลนนะเรื่องฟาร์มในไซเลนนี่ก็จะค่อยบอกกันต่อๆไปแล้วกันนะฮะ หรือว่าที่จริงก็บอกไปใน part ที่แล้วนะใครสนใจก็กลับไปดูได้นะมุมขวาบนสุดของหน้าจอนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดในเกม AzurLane นะสำหรับมือใหม่นั่นเองนะแอบ โพยไปนะฮะ จริงๆนะ <laughs> เอานะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะประมาณนี้นะครับสำหรับแนะนำมือใหม่วิธีประหยัดน้ำมันแบบพื้นฐานนั่นเองนะครับ ก็แบบแรกก็เอาไปเก็บ quest เปิดด่านกิจกรรมเนาะวิธีการลดทอนตัวให้ เหมาะสมกับด่านนั่นเองนะไม่เวอร์เกินไปนะแล้วก็ อีกแบบก็แบบเก็บเลเวลแบบประหยัดน้ำมันนั่นแหละนะครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจหน่อยละกันแล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามได้นะก็จะมีคลิปแนะนำแบบนี้ใหม่ๆมาเรื่อยๆนั่นเองนะถึงจะมีอาทิตย์ละคลิปก็เถอะนะ ก็จะพยายามนะผมไม่ค่อยว่างนั่นเองนะโอเคคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับไปก่อนละกันนะครับ บ๊ายบายครับผม